สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยนะคะทุกท่าน วันนี้นะคะใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางลาวสตาร์พี่น้องค่ะ วันที่ 18 สิงหาคม 2567 วันอาทิตย์นะคะทุกคน ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ FC ทุกท่านค่ะแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ท่านได้รับชมนี้นะคะ ก็คือการเจาะเด่นวิ่งรูดนะคะ ทุกท่าน ถ้าทุกท่านไม่ชอบให้รอดูเลขเด่นประจำวันนะคะ ทุกคนเลขเด่นประจำวันก็มีเข้ามีหลุดเหมือนกันนะคะ ทุกท่านก็มีเข้ามีหลุดเหมือนกับตัวเด่นนะคะ ทุกคน มือเข้ามือหลุดค่ะพี่น้องมาดูวันที่17ก่อนนะคะ ทุกคนเข้าหรือหลุดพี่น้องวันที่17หลุดมีจัดเลขเด่นประจำวันกับหลุดพี่น้องค่ะ วันที่16เข้าแบบมาเต็มๆนะคะ ทุกคนเด้ง2เด้งเลย วันที่17ไม่ใกล้เลยนะคะ ทุกคนช่วงไหนหลุด FC ทุกท่านหยุดก่อนเด้อพี่น้องเด้อช่วงไหนที่หลุดดูๆเนี่ยพี่น้องให้เศร้าเมื่อยก่อนพี่น้อง ให้มันเข้าติดต่อกันจากมือสองมือก่อนค่อยมาตามใหม่ประมาณนี้แม่ค่ะพี่น้องค่ะ ใจก็อยากให้เข้าทุกวันนะคะ ทุกคนแต่ว่ามันก็เป็นไปบ่ได้เนาะพี่น้องจะให้เด่น9และ8นะคะ มา80035หลุดพี่น้อง8มาหลักร้อยเลขเด่นประจำวัน7กับ2ใจหลุดหมดเลยนะคะ ทุกคน เอาถ้าผู้ใดอยากลุ้นต่อกะมาตอนที่18พี่น้อง วันที่18นะคะ จากที่ใจคำนวณตัวเด่นได้วันนี้ใจได้อยู่ที่7และ6ค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้ก็รู้สึกว่าจะจับเลขยากเด้อพี่น้อง เพราะว่าเลขหลายตัวนะคะ ทุกคนค่ะจับคู่หนึ่งเสียดายคู่หนึ่งนะคะ ทุกคน เรามาดูนะคะ7ค่ะพี่น้อง78 70 73 75 6นะคะ ทุกท่าน67 61 65 60นะคะ คู่ตัวเด่นวันนี้นะคะ ทุกคนอยู่ที่6776ขอโทษขออภัยนะคะ พี่น้องคะขยายหลายพูดพี่น้อง คู่ที่ชอบนะคะ คู่ที่ชอบ1คู่วันนี้ใจขอ7887นะคะ ทุกท่านถ้าพี่น้องมักก็ตามได้เด้อค่ะ หรือว่าใครมีตัวเลขในใจอยากจะสามารถจับใหม่ก็ได้นะคะ ทุกคนแล้วแต่ความมักความชอบพี่น้อง มาดูเลขเด่นประจำวันนะคะเผื่อ FC จะพิจารณาใหม่ก็ได้นะคะ เลขเด่นประจำวันอยู่ที่เลข 1และเลข 6 เลขเบิ้ลประจำวันคือเบิ้ล11นะคะ1กับ6นี้ FC สามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันนะคะทุกรอบในแต่ละวันนะคะพี่น้องแล้วแต่เสียวไปใส่นะคะทุกคน สำหรับแนวทางลาวสตาร์วันที่18 สิงหาคม 2567 ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้นะคะขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์นะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สุขๆมันๆสุขสุขคนเด้อพี่น้องสวัสดีค่ะ